ดีจ้า มื้อนี้ยายโสสิพามาเล่นสวนเนาะจ้ะ มาเล่นสวนเนาะ ยายท่องว่าสิพาเฮ็ดหยังบุจ้ามื้อนี้ เพิ่นมาเล่นน้ำเฮาก็เลยสิพากันเล่นสวนมาเล่นสวนเล่นหยังเนาะจ้ะ ต้นไม้ใบไม้ใบไรกำลังจะโป่งเนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งบรรยากาศที่สวนนำกันจ้ะ มามามา โอ้ยบ่ได้ลงมาเป็นปีแล้วจ้าบาดที่นี่ คือหกแท้บาทที่นี่ มาเถียงหน้าหน่อยเฮา เถียงหน้าหน่อยเถียงหน้าหน่อย ต้องมาเล่นเถียงหน้าหน่อยกันจ้า <laughs> มาเบิ่งบรรยากาศจ้า
ไม่เอาค่ะ
มาฮอดแล้วจ้า
มันไม่เห็นเธอว่าอะไรต้ม
ปูสาดนั่ง ยายท่องว่าสิมานั่นตัดขวดยอมกุ้งว่าซั่นจ้า
จะพาเขาตกปลาไอ้ตกกุ้ง มีแม่ที่บอกว่ามีไหมคะ
อากาศกำลังดีเนาะจ้ะเนาะ
มีแล้วเนาะมีน้ำแล้วก็ต้องมีปลา นี่แหละค่ะ สาวบ้านนอกคอกนา มาอยู่บ้านนอกบ้านนา
<laughs> มาดามบ้านนอกจ้าอันมาดามเมียฝรั่งบ่มียี่ห้อว่าซั่นว่า
ห้า หก
สิพากันอันมาเจ้ากุ้งจ้ามาเฮ็ดหม่องแนวเจ้ากุ้ง โอ้
แนวดักกุ้งแนวดักกุ้ง
ย แนวดักกุ้งว่าซั่นว่าเอาอีหยังมาใส่นี่ยาง
บอไปตัดไม้ก่อนสู
เอาไปตัดไม้บ่อ๋ออ๋อโอ้
อืม นี่จักอันหนึ่ง
ตัดไม้ก่อนจ้าพี่น้อง
เงานั่นแหละหอดมา
โอ้ยสมภากูอยู่ทุกข์อยู่ยากกินทุกข์กินยากแกเนาะมาเป็นมาดามเมืองนอกแกเลยห่างเลย อยู่เมืองไทยก็บ่เคยลำบากจังซี่เด้นี่
ก็ถึงบ่าเมียฝรั่งบ่มียี่ห้อจังสี่แหละเมียเมียฝรั่งบ้านเช่า
เมียฝรั่งสามตัวร้อยเห็นเป็นจังซี่ติเฮ็ดเฮ็ดไม้อันเอาซ้ำนี่ได้บ่เฮ้ย
เออซ้ำนั่นแหละ เอาอันใหญ่ซ้ำกันเด้ออย่าเอาใหญ่เอาเอาหน่อยนั่นแหละซ้ำน้ำมือเธอนั่นแหละ
ซ้ำห้าเท่าไหร่มันก็สิอยู่ในในสิตกน้ำกันตัว
อ่า
อันนี้อันนี้อันนี้ต้นทูบแล้วนี่เฮ้ยเวลานั้นเขาไปแกงกินได้ด้วย
นี่
หัวเขาไว้จะไปใกล้
นี่ทั้งพี่
ได้
นี่ นี่บังกกไม้นี่ไหมงาม
ต้นไม้ก็ได้บ่
อืมน้ำต้นไม้ก็ได้กิ่งไม้ก็ได้
มามามา มาต้นไม้ซอยนะจ้า
เพราะว่าอันน้อยมันบ่ได้เฮาต้องผ่านี่นี่แม่โส บังไม้นี่แม่ที่เดียวเลย
นี่
นี่แม่นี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 ่อ๋อนี่ข้างหน้าอ๋อ
น่ะ มันสิได้ติ
ถ้าจักหักเอาหักเอาโลด
โอ้ยนักเอาแบบไหน
บ้าระหมูฉันเฮ็ดบ่เป็นมานี่ด้วยฉันสิเฮ็ดให้เบิ่งเอง เออหักเอาเลยบ่ต้องไปตัดดอก เออ
บ่
จ้าอย่างนี้แหละจ้านี่หักโลดโอ้ยนี่แหละ เมียฝรั่งบ่มียี่ห้อก็จังสี่แหละค่ะลองเฮ็ด
ฝรั่งโอ้ยตกน้ำ ได้จักอันแล้ววะ มันหักเครื่องในบ่เนียนแบบนี้จังเสีย
ได้มาได้แค่นี้ก็พอแล้วมั้งนะ
บ่
อย่าเพิ่งตัดอย่าเพิ่งตัดเดี๋ยวหาตัดเอง
บ่ ไปมานั่งเฮ็ดต่อ
นี่ละจ้ะ แม่โสก็ตัดไม้มาแล้วนะจ๊ะ
สิมาเฮ็ดเจ้ากุ้งจุ่มกุ้งเจ้าพะนะ
อืม ที่เสียบขวด
ว่าแม่เอาลุยต่อบัดที่นี่
อ่ะ เอา
โอ้ย โครงการระยะยาวถ้ามากินก้อยกุ้งน้ำกันได้จ้ามื้ออื่นน่ะนะเอาลุยลงไป บ่คักใจจ้า อันสิพากันเฮ็ดอันแนว อันนั้นกุ้ง
เพราะว่าต้นนั้นนี่มันอ่อน
อืม
ไม่รู้นะว่ามันจะทำได้หรือเปล่าเห็นปะเพราะว่ามันอ่อน
มันเกี่ยวหยังกับไม้บัดนี้เอาไม้มาเฮ็ดอีหยังนี่
เราก็เอา อ่ะก็ปากอันนี้ไง
ยายท้องอิ่มสิพายายโสเฮ็ดอีหยังติมากินก้อยกุ้งน้ำกันได้จ้ามื้ออื่นมาเฮ็ดกุ้งเต้นกินได้จ้า สิหันสิไปสิจ้อมกุ้งจ้าสิจ้อมกุ้ง
ผีบ้า <laughs> แม่ฝรั่งผีบ้า
<laughs> โอ้ย
กูละงึดบ่
เออ
เฮ็ดมันมวนไป
มองหันไปเล่นสะพาน
จ้ะ
อืม
คิดถึงอดีต
เอาเขาบ่ขี่ไปขี่สะพานใหม่นั่นบ่เฮ้ย
คิดถึงอดีตสมัยเฮาอยู่บ้าน
นะคือ อืม
แต่บ่เคย
สะพานใหม่คือเป็นแต่ไปขี่เล่นดีแท้
แต่เฮาบ่เคยเฮ็ดหรอกวะอยู่เมืองไทย
อืม
เฮาเห็นแต่เขาเฮ็ด
อืม
บ่บ่แม่นสิปัก อันแข็งกับแข็งโพด
เมียฝรั่งบ่มียี่ห้อว่าติฉายาเพิ่น เมียฝรั่งสามตัวร้อยว่าติ <laughs> คือห้าตัวร้อยก็เฮ้ย
เมีย เมียฝรั่งชาวบ้านอยู่จั่งซี้แหละ
<laughs>
เมียฝรั่งแกผัวผัวแกจั่งซี้ล่ะ
เอออย่าว่าเถอะเนาะพี่น้อง
ฉันกับผัวแกเนาะ
เออบ่เกี่ยว อากาศกำลังสิดีจ้าจักหน่อยต้นทูบเด้อนี่จ้าต้นทูบเด้อนี่จักหน่อยยายโสสิมาอั่นพาแกงต้นทูบกินจ้า
ฉันคนชาวบ้านอยู่
แกงเห็ดอยู่นี่เนาะเฮ้ยเนาะ นี่เฮาเอาโต๊ะลงบัดทีนี้เฮาบ่ทันได้เอาโต๊ะลงอยู่บ่ทันได้เก็บโต๊ะเก็บหยังลงอยู่
โอ้ย ให้มันออกฮ้อนดีๆก่อนเถอะสู
อืม
ตอนนี้บ้านเฮาอากาศมันกำลังหนาวอยู่
มื้อนี้ยายโสว่าสิเอาข้าวลงมาจี่เด้บัดทีนี้อากาศมันเลยอันนั้นมันก็คือสิจี่บ่ได้คือเป็นคาเทียมันหนาว
มันยังอีกนาน
อืม มาหากินเนาะจ้ะหากิน
เดือนไหนที่เราไปนี่
เดือนใด
ที่ว่าห้าไป
เก็บเห็ด
บอ กระเทียมไหม
กระเทียมจักหน้อยเดือนมิถุนา
นี่จ้ะกะปิ
อีหยังน่ะกะปิบ่
กะปิกุ้งที่เราทำไง
อืม
ยำกับข้าวเหนียวนี่แหละ
บ่เคยเฮ็ดโอ้
ถ้าบ่มีหัวอาหารเขาก็ต้องเฮ็ดจังสี่ละบ่มีไผพาเฮ็ดดอก
กะปิกับอันนี้โอ้ยนี่สิสัตว์
ก็เป็นกุ้งนี่แหละนางก็เฮ็ดม้วนนี่แหละ
นี่ล่ะมื้อนี้ล่ะมันสิมานน่ะมานบ่นี่
นี่แหละมานมาน
มานมานมานเด้อมานเด้อปู่ย่าเอ้ยลูกหลานมาหากินนั่นอยู่ต่างแดนต่างถิ่นต่างไทยเด้อโปรดภายลูกหลานเด้อว่าติ
อืม
นี่ล่ะถ้าไปล่าเขาไปหากินเขาก็วางสิล่ะ
อืม
โปรดภายลูกภายหลาน
อืม
แต่ใส่สิเลยบ่หมอ
ใส่สิแหละปกติมันต้องมีอันผ้าขาว คล้ายๆผ้าผ้ามุ้งบ้านเฮานะเฮาก็
เออเออเออ
มามัด
อืม
แถวบ้านเฮาเขาจะใส่หัวอาหารหัวอาหารปลาหรือหัวอาหารหมู
อืมอืมอืม
อาหารหมาอาหารไก่ก็ว่าไป
อืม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 
เอาเปิดให้เฮานะแม่
แล้วให้เปิดให้
นี่เฮาก็เอาเขาไปโลด
เอามันคือเหมือนแต่ ใส่แล้วบัดนี้เขาไปตั้งลงเขาไปตั้งลงแบบบ่มีไม้บ่ได้ติไม้นี่เขาเอาไว้เฮ็ดอีหยัง
เออ บ่ได้แล้วมันก็ลอยตัวเนาะ
บ่โอ้เขาเอาไม้ไปใส่
อันนี้เฮาปักไว้ย่ำคืนเนาะตอนเช้าเฮาก็ค่อยมากูเอานี่ออกน้ำ
โอ้
เอาออกให้หมด
นี่ล่ะมือมันสิหมาน
อืม เฮาก็ต้อง
เจ้ากุ้งเด้อจ้าจอมกุ้งมาจอมกุ้งใส่น้ำกันเด้อจ้า
อ่า เอาใหม่ ปักที่ว่าเฮาเอาใหม่ปักย้อนหยัง
อืม
คือบ่ให้อันนี้มันหนี
อืมอืม
อ่าใส่เข้าไปปิดฝาเข้าไป
ปิดฟ้าเลยติบัดนี้
เออ ฝาไข่ฝามันโดด
ได้อีกฟ้าหนึ่งเด้อ
ตัก
เอา ปวดเออพอดีแล้วพอดีแล้วฟ้ามีเหมือนแล้วไปไปไปใส่บ่
อ่ะ แล้วเฮาก็เอาอันนี้เสียบเข้าไป
เสียบแบบใด
ก็เสียบที่เฮาผ่าจังสี่มาเฮาก็ปักตรงอันนี้
อืม ที่หากินเป็นแต่ว่า
นี่แหละที่เฮาบอกให้เธอเอาอันนั้นมาเฮาสิได้มามัดจังซี่อันนี้ไม้บ่ให้มันหลุดนะ
อืม
เธอก็ดันลืม
มันก็ลืมเขาลืมแล้วเขาบ่คิดพอได้อเดี๋ยวนี้
อืม อืมเฮาก็บอกว่าอย่าลืมเด้อ
เอาเสียบมาสิเห็นบ่เฮ้ย
อืม ก็นั่นแหละ
กุ้งมันก็โอ้ยเฮ็ดจังไดมันก็กินดอกคันมันหิวมากน่ะ
ก็อืม <laughs> คันมันสิได้แม่นบ่
แต่มันสิได้เฮ็ดจังไดมันก็หมาน
อืม อืมแล้วทีนี้เฮาก็เอาทั้งจังสี่แม่นบ่อันที่จริงเขาต้องทำให้มันยาวหน่อยไงเพราะว่าเราจะมีไม้เราเสียบกระดินไง
อืม
เขาต้องเฮ็ดให้มัน
กุ้งเมียงนอกนี่มันสิ
อืม
เวลาไปใส่นี่ต้องเว้าภาษาสวีเดนเด้อเว้าภาษาไทยบ่รู้เรื่องเด้อนี่ภาษาลาวบ่รู้เรื่องเด้อนี่ กุ้งสวีเดนนี่มันสิบ่หัวดีปานหยังติน้อเนาะเรียนสูงเด้กุ้งสวีเดนนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวฝรั่งก็บอกคนไทยนี่มาอยู่บังใดจะหายหมดทุกอย่าง
จิ้มหายเบิดเลย รู้จักเฮ็ดอีหยังว่าติว่า
เออ
โอ้ย
อีหยังอีหยังก็บ่มีเหลือ มันใส่บ่ได้เธอไม้มันบาง
เดี๋ยวจะไปใส่กุ้งน้ำกันจ้า
บ่มัน มีขวดมีหยังหลายแท้
มามาเจ้ากุ้งจ้าจอมกุ้งจ้าเอาเสียบไว้จังซี่บ่เฮ้ย
เออเสียบเข้าไปให้มันจมน้ำ
มันมาสิจมคันบ่เฮ็ดจังซี่
บ่ไม้ บ่ไม้เฮามันบ่แข็งแรงมันบ่ได้ดอก เอาบ่ไม้เฮาบ่มันแข็งแรง
มันจมอยู่คันเฮาหลุมมันจังซี่
มันต้องมีไม้ไม้ไม้มันต้องแข็งแรง
เออได้ได้แล้วอันนึงเฮ้ยได้แล้วอันนึง
ให้มันมิดน้ำ
เออมันสิมิดอยู่นี่
นั่นแหละ
กุ้งมันหลายเด้อนี่เด้อ
นั่นแหละ อืมนั่นแหละ
นั่นได้แล้ว
เดี๋ยวเราตัดไม้มัน
นั่น จำไว้เด้อ
อืม
จำไว้เด้อนี่หลังนึง
อืมนั่นแหละห้ามตัดไม้
เอ้ยกุ้ง
ไม้
มันมานเด้อลูกหลานมาหาอยากหากินเด้อ
<laughs> ลงน้ำไม่กลับบ่
อืม มาเจ้ากุ้งจ้ะมาเจ้ากุ้ง หาอยู่หากินจ้ะ หาอยู่หากินเนาะ ไปมนไปอีหมอเอ้ย
มันมีต้นนั้นนั่นด้วยนะ
ต้นนั้นผักกุ้มนั่นน่ะเขาเจ้าเอิ้นอันซุ่มนึงนั่นต้นผักกุ้มที่เขาเจ้าไปคั่นสมน่ะผักกุ้มฝรั่งเขาเจ้าว่า นี่แหละ ต้นใหญ่ๆนี่แหละ ป่าหลายดีนี่
มันอีกต้นหนึ่งบ่แม่นบ่แบบนึงบ่แม่นบ่
อืม แพนี่ตะกี้เขาก็มานั่งกินข้าวอยู่นี่แล้วบัดที่นี่มันห่าง
หนังน้ำเข้าไป
นั่งคนเดียวเขาแล้ว ให้เขามายืนซีเบียดอยู่นี่เหรอตะกี้ แต่เฮ็ดปลาแดกกูแล้ว
เดี๋ยวเราจะมายืนติดแน่อยู่ดอก
เออมามาติ
ไปเฮ็ดปลาแดก
เออ
ขาย เฮ็ดปลาแดกกินนี่ล่ะ
ไม่บ่พ่ออย่าเลยเอาไม้มาหักกันเฮ็ดอันนี้เจ้ากุ้งจ้ะ
เพราะว่าไม้นั้นมันมันปักบ่ได้มันอ่อน
อืมอืม
มันบ่แข็งมันปักบ่อยู่
อืม
นี่นี่ไงพวกไม้แข็ง
เออ
โอ้ยอันนี้มันพงแล้วตัวโซฮะถอนได้บ่ได้บ่
อันอันดอกทูบอันยอดทูบเดี๋ยวจังน้อยนอทูบก็หลายเดี๋ยวเขาก็มาแกงแกงใส่น้ำยานั่ง
ข้าเห็ดในเด้อ
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
บ่เคยกินจักเทื่อ
นี่แหละจ้าพากันมาหาอยู่หากินเนาะจ้าเนาะมาหาอยู่หากินจ้า เฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดนบ่แม่นไปทั่วทีบหรอกจ้าการหาอยากหากิน <laughs> มากินกุ้งเต้นน้ำกันได้จ้ามื้ออื่นมากินกุ้งเต้น กินกุ้งเต้นน้ำกันกำลังสิมื้ออื่นเดี๋ยวสิพามายามกุ้งด้วยจ้า มาเบิ่งบรรยากาศเนาะ จ้าคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะจ้ะเนาะอันพามาอันอันเฮ็ดแนวจอมกุ้งเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามาคลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้จ้ะเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้า